นอนหลับกันหรือยัง วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ไปช่วยงานศพพ่อตา พอโผล่บันไดขึ้นมา ต้องสบตากับพ่อตาที่เสียชีวิตไปแล้วนั่งอยู่บนโลงศพ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าแปลกๆของเจ้าโตมาเล่าให้ฟัง เจ้าโตเป็นชายหนุ่มเขามีอาชีพรับราชการทหาร แต่เขาก็ยังวนเวียนมาหาสาวแถวท้ายบ้านของเขาเป็นประจำ ชอบพอกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม จากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินนะมาเจอกันใหม่ก็รู้สึกปิ๊งปังกันขึ้นมา แล้วพ่อไอ้ว่าที่พ่อตาของเจ้าโตเนี่ย เขาก็มีบ้านอยู่ทางท้ายบ้านของเจ้าโตห่างกันไปสักร่วมๆสิบกิโล เจ้าโตจะวนเวียนหลังจากถ้าว่าวันไหนเป็นวันหยุดราชการจะวนเวียนไปหาสาวเจ้าที่เป็นลูกสาวพ่อว่าที่พ่อตาของเจ้าโตเนี่ยก็ชื่อตาเชียน ตาเชียนเนี่ยอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท้ายบ้านของเจ้าโต เจ้าโตก็ใหม่ๆก็จะพาน้องชายซ้อนท้ายไปด้วย ไปเป็นเพื่อนเพื่อไปตีสนิทของกับบ้านของตาเชียน แล้วก็เพื่อไปมีช่วงจังหวะเวลาก็ไปคุยกับลูกสาวตาเชียน เรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆความรักของเจ้าโตก็งอกงามขึ้น แต่ว่าตัวตาเชียนแกเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่ มีอยู่วันขณะที่เจ้าโตทำงาน แฟนของเจ้าโตก็โทรหาว่าตาเชียนซึ่งเป็นพ่อได้เสียชีวิตจากโรคประจำตัว เจ้าโตไม่รอช้าหลังจากเลิกงานก็มาช่วยเจ้ากี้เจ้าการก็คือไปจัดการเหมือนปานประหนึ่งว่าได้เป็นลูกเขยแล้ว แต่ว่าตาเชียนแกก็หวงลูกแกเหมือนกันนะ หลังจากที่เลิกงานมาเนี่ย เจ้าโตก็ตรงไปที่บ้านของแฟนสาวเลย แล้วก็ไปช่วยจัดสถานที่ เพราะว่าเขาตั้งศพตาเชียนที่บ้าน วันนั้นน่ะกลับมาช้าสักหน่อยก็เริ่มค่ำแล้วเขาก็เริ่มที่จะเอ่อไปนิมนต์พระมาสวดตอนช่วงสักทุ่มกว่า เจ้าโตเนี่ยก็ ก้าวสวบสวบขึ้นไป พอไปถึงหน้าบันไดก็มองเห็นที่บนโลงศพเนี่ยเขาตั้งศพไว้บนบ้าน แต่ที่ทำให้เจ้าโตถึงกับ ช็อกไปชั่ว สามวิเลย เพราะว่าสิ่งที่เห็นก็คือตาเชียนแกไปนั่งอยู่บนหลังโลง แล้วหันหน้ามาทางเจ้าโต แล้วก็ชี้ทำท่าชี้หน้ามายังไม่รู้ว่าตาเชียนจะพูดอะไรกับเจ้าโต เจ้าโตแผ่นเพ่นแนบลงบันไดมาโตซี่โตสั่นฟ้ามอเตอร์ไซค์ไอ้น้องชายก็กระโดดขึ้นแทบไม่ทัน ก็วิ่งขับมาที่บ้าน มาบอก มาคือว่ามาบอกกับพี่สาวว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ไม่ไปบ้านตาเชียนละ พี่สาวถามว่าทำไมเอาก็เห็นว่าเขาเพิ่งตายไม่ใช่เหรอไม่ไปช่วยงานเขาเหรอเอาลูกสาวเองไปชอบลูกสาวเขาไม่ใช่เหรอ เจ้าโตบอกว่าไม่ไหวจริงๆพอขึ้นไปบนบ้าน ไปเจอตาตาเชียนนั่งอยู่บนหลังโลงศพ พี่สาวบอกเอ้าก็ตาเชียนตายแล้วไม่ใช่เหรอก็นั่นนะสิ สงสัย ไม่ไหวไม่ไม่ไม่ไปอีกมันพูดตะกุกตะกักเนื้อตัวสั่นเทิม แล้วก็บอกว่ายังไงวันเนี้ยถ้าตอนนอนเนี่ยกลางคืนที่จะเข้านอนเนี่ยมันจะขอนอนกับพี่มันด้วยเพราะพี่มันจะนอนอยู่ในห้องพระ เรื่องราวของเจ้าโตก็ถึงกับ เป็นเรื่องที่แปลกแต่เรื่องจริงเพราะว่ามันไปจะไปช่วยงานว่าที่พ่อตามันแต่ตั้งแต่นั้นมาตาเชียนที่เป็นว่าที่พ่อตามันก็ตกอันดับไปเพราะดันไปนั่งชี้หน้า ชี้ตามันที่บนหลังโลงศพมันก็เลยสละสิทธิ์ตั้งแต่นั้นมามันก็ไม่ไปหาลูกตาเชียนเลยความสัมพันธ์ของมันกับลูกตาเชียนก็จบสิ้นกันตั้งแต่วันที่ตาเชียนตาย เนี่ยก็เป็นเรื่องประสบการณ์ของเจ้าโตที่เจอมา ไปเจอเอาผี ผีพ่อตาว่าที่พ่อตาทีนะที่อยู่บนหลังโลงศพ ความที่มันช็อกกับการเหตุการณ์วันนั้น ถึงแม้ตาเชียนตายไปแล้วตาเชียนก็หมดสิทธิ์เป็น พ่อตามันอีกต่อไปด้วยความกลัวที่มันเจอมามันก็ไม่ไปหาสาวเจ้าไม่ไปหาลูกสาวของตาเชียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและเรื่องราวที่มันถ่ายทอดให้ฟังเนี่ย มันก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกมากมันบอกมันเห็นเนี่ยรูปร่างตาเชียนอะไรก็เหมือนคนธรรมดายังไม่เสียชีวิตนี่แหละแต่นั่งอยู่บนหลังโลงศพ สำหรับผู้เล่าที่เอาเรื่องของมันมามาเล่าเนี่ยก็เห็นว่า อย่างน้อยแล้ว สิ่งที่ผู้เล่าเคยเล่าหลายๆเรื่องและก็กล่าวถึงว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้จบที่ความตายนะ ชีวิตหลังความตายมันยังมีอยู่จริง แต่ต่อจากนั้นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ล่ะ ก็เป็นไปตามบุญตามกรรมที่จะพาเอาชีวิตหลังความตายนั้นไปต่อ และเรื่องเล่าของเราก็จบลงแค่นี้ หากผู้ใดที่ต้องการจะรับชม เรื่องราวต่อไปที่เราจะเก็บมาเล่าจากประสบการณ์ต่างๆที่ไปเจอเจอมาและถูกถ่ายทอดมาก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับเรื่องเล่าผีบนหลังโลง นั่งบนหลังโลงนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสั้นๆสำหรับเรื่องนี้ แต่ก็ถือว่าคนที่ไปเจอเหตุการณ์มาก็ถึงกับช็อกไป และก็ ก็ยุติที่ว่าเขาก็ยุติการเป็นแฟนกับลูกสาวของเจ้าของ เออเขาเรียกอะไรนะผีที่นั่งอยู่บนหลังโลงนั้น วันนี้อาจจะเล่าตะกุกตะกักไปหน่อยก็ต้องขออภัยค่ะแต่ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ